เห็นเด็กๆเล่นแล้วก็อยากย้อนวัยกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งเลย ไปเล่นของเล่นมากมาย จากงาน Let's Play Festival เทศกาลเล่นอิสระที่สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.ได้สานพลังกับภาคีเครือข่าย เปิดพื้นที่ชวนเด็กๆมาเล่นอย่างอิสระ
รู้สึกสนุกครับ มีของเล่นเต็มเลย ชอบของเล่นไม้ครับ ไปไต่บันไดลิง ไปเล่นปีนป่าย ไปเล่นลูกโป่ง แล้วก็เล่นลูกแก้วครับ
น้องภูมาไกลจากจังหวัดสุรินทร์เล่าถึงของเล่นที่ชอบคือม้าไม้ไผ่แต่กว่าน้องจะเดินได้คล่องแคล่วขนาดนี้คือล้มลุกคลุกคลานมาหลายครั้งมากจนตอนนี้กลายเป็นผู้ช่วยเหลือเพื่อนๆไปแล้วม้าไม้ไผ่เป็นของเล่นพื้นบ้านที่ช่วยฝึกการทรงตัวและฝึกความอดทนได้ดี
การเล่นคือหัวใจของการเติบโต ถ้าเด็กไม่ได้เล่นเด็กไม่ได้เติบโต เพราะฉะนั้นการเล่นสำคัญมาก การเล่นแบบกฎกติกาเด็กก็จะเรียนรู้ไปแบบอีกรูปแบบหนึ่งเรียนรู้อยู่ในกฎระเบียบเรียนรู้อยู่ในกติกานะคะ ส่วนการเล่นแบบอิสระคือการที่เด็กได้เป็นตัวของตัวเอง ได้พัฒนาความมั่นใจในตัวเอง เพราะว่าเขาได้คิดเอง เขาได้ลงมือทำได้ออกแบบสิ่งต่างๆ อยากเล่นอะไรออกแบบเลย การเล่นอิสระเนี่ยมันช่วยเสริมสร้างตัวตนข้างใน ค่ะเขาจะโตเป็นเด็กที่มี ความเชื่อมั่นในตัวเองสำหรับสสสสิ่งนี้คือพื้นฐานของการที่จะเป็นคนที่มีสุขภาวะ ก็เป็นคนที่จะตัดสินใจเลือกสิ่งที่ดีให้ตัวเองได้ค่ะ
ภายในงานจะเห็นเด็กๆเล่นเพลินจนลืมคำว่าเหนื่อยไปเลย เด็กๆไปจับจองพื้นที่เล่นกันตั้งแต่ลานอิสระ ซึ่งมีมุมเล่นผจญภัย เล่นป่ายปีน เล่นในบ้าน เล่นในสวน เล่นที่สูง ทำกิจกรรมเวิร์กช็อป ทำของเล่น Kids Camp มุมนิทาน นี่แหละพื้นที่ความสุข และแหล่งปลุกพลังของวัยรุ่นฟันน้ำนมที่คุณพ่อคุณแม่ และทุกคนในครอบครัวควรให้การสนับสนุน
คือตั้งแต่แบบขวบจนถึง6-7 ขวบต้องแบบคือควรจะมีที่ให้เขาได้ปล่อยพลังอย่างเต็มที่อะค่ะอย่างคือเสริมสร้างพัฒนาการเขาด้วยอะค่ะคือการเล่นอะมันต่อยอดอะไรได้หลายอย่างมีโซนตรงครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ที่ปีนชอบมากเลยค่ะจริงๆอยากให้แบบเดือนละครั้งก็ยังดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างน้อยแบบเพื่อเด็กคือเด็กกรุงเทพหาที่ปล่อยพลังยากจริงๆ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเสียงสะท้อนจากคุณแม่ที่เปิดโอกาสให้ลูกๆได้เล่นอย่างอิสระเล่นแล้วสนุกและการเล่นของเด็กๆยังช่วยสร้างพลังบวกให้ครอบครัวทำให้มีความเข้าใจกันมากขึ้นมาเล่นกันเถอะกิจกรรมคุณภาพที่จะส่งผลต่อศักยภาพของเด็กให้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีประสิทธิภาพ
การปล่อยให้เด็กๆ ได้เล่นอย่างอิสระ เท่ากับเป็นการสร้างโอกาสและเปิดพื้นที่การเรียนรู้ให้เด็กๆ ได้พัฒนาศักยภาพของตัวเอง เพราะการเล่นนอกจากทำให้เด็กๆ ได้รับความสนุกสนานและมีความสุขแล้ว การเล่นยังส่งเสริมให้เกิดกระบวนการคิด การออกแบบ กล้าตัดสินใจ และเลือกทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการ คุณพ่อคุณแม่ควรปล่อยให้เด็กๆ ได้เล่นอย่างอิสระอย่างน้อยวันละ 30 นาทีนะคะ
การเล่นของเด็กๆ ไม่ใช่เรื่องเล่นๆ แต่เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขาได้เรียนรู้ การปล่อยให้เด็กๆ ตั้งแต่แรกเกิดจนถึง 8 ปี ได้เล่นอย่างเป็นอิสระ เป็นหัวใจของการพัฒนา
เรื่องของเล่นอิสระสร้างประโยชน์ให้กับเด็กๆทั้งสมองทั้งร่างกายทั้ง สุขภาพจิตนะคะ จะมีงานวิจัยออกมาเมื่อ ปีที่แล้วเองนะคะทำที่ออสเตรเลียเขาติดตามดูเด็กที่ได้เล่นอิสระเนี่ยตั้งแต่วันละ1ชั่วโมงไปจนถึง5ชั่วโมงนะคะ ยิ่งจำนวนชั่วโมงในการเล่นอิสระต่อวันมากพอโตขึ้นนะคะ ทักษะในการบริหารจัดการตัวเองกำกับควบคุมตัวเองก็ยิ่งมากตามไปด้วยการเล่นอิสระการให้ลูกมี ชีวิตที่สมดุลในทุกวัน <laughs> มีช่วงเวลาเรียนวิชาการแล้วมีช่วงเวลาช่วยงานบ้านแล้วก็มีช่วงเวลาที่อิสระที่เขาจะได้เล่นอะไรอย่างที่เขาอยากทำเนี่ยให้มันสมดุลแต่ถ้าเป็นเด็กเล็กมากๆที่ยังไม่เข้าสู่วัยเรียนบอกเลยว่าการเล่นคือหัวใจก็เลยอยากจะขอให้เริ่มต้นที่อย่างน้อย30นาทีต่อวัน
เล่นเป็นการเรียนรู้ ซึ่งข้อมูลทางการแพทย์ยืนยันแล้วว่าการเล่นมีส่วนสำคัญอย่างมากในการพัฒนาสมอง กระตุ้นให้มีการเพิ่มขึ้นระหว่างเซลล์สมองกับการทำงานของร่างกาย ทำให้เด็กมีพัฒนาการตามวัย เกิดประสบการณ์ เกิดทักษะชีวิต มีความเข้าใจตัวเอง เข้าใจคนอื่น เห็นศักยภาพของตัวเอง มีเป้าหมายในชีวิต มีความสุข มาเล่นกันเถอะ มาเล่นด้วยกันกับลูกๆ 30 นาทีเล่นอิสระทุกวัน สร้างพลังสุข